สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ AGM นะครับในส่วนของการรีวิวรถวันนี้ต้องบอกเลยว่านะครับเป็นรายละเอียดรถนะครับในเรื่องของนะครับกระบะ สายประหยัดน้ำมันนะครับและก็เป็นเทคโนโลยีที่ ทันปีนี้เลยต้องบอกว่านะครับในส่วนของ Isuzu นะครับ D-Max นะครับคันนี้นะครับเป็น Cab 4นะครับที่เป็น Highlander นะครับเป็นรถปี 2019 เจนปัจจุบันเลยนะครับรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทคโนโลยีเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power นะครับแล้วก็นะครับในส่วนของออปชันนะครับต่างๆนะครับที่ใส่เข้ามาในรถคันนี้ นะใครนะครับที่กำลังจะออกรถนะครับป้ายแดงหยุดคิดก่อนนะครับหยุดคิดก่อนเลยว่านะครับการออกรถนะครับครั้งนี้นะครับนะฮะจะเลือกนะครับรถที่นะครับเป็นยูสคาร์หรือว่าป้ายแดงนะครับเพราะว่าเพชรยนต์มีดีมาแนะนำแน่นอนนะครับในส่วนของรถคันนี้นะครับเดี๋ยวนะครับลองนะครับ เริ่มรีวิวดูว่ารายละเอียดนะครับเจาะลึกทีละ ประเด็นนะครับในส่วนของด้านนอกและด้านในตัวรถกันนะครับว่ารายละเอียดในแต่ละ ประเด็นนั้นที่ผมจะนำมารีวิวนะครับมีอะไรกันบ้างเริ่มเลยครับในส่วนของรถคันนี้นะครับ Isuzu Cab 4นะครับเป็นนะครับ D-Max นะครับ Highlander นะครับนะ 1.9Z นะครับคันนี้เกียร์ 6 สปีดเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power ปี 2019 นะครับต้องบอกเลยว่าเริ่มต้นจากด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับนะก็จะเป็นในส่วนของนะครับไฟนะครับ LED นะครับที่เป็นตัวลูกแก้วนะครับเป็นแสงสีขาวนะครับและก็รวมถึงนะครับ Daytime Running ที่เป็น LED มาด้วยนะครับและในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับที่เป็น LED เช่นกันเทคโนโลยีเป็นเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับปี 19 นะครับและปี 20 นะครับรวมถึงนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับที่ Isuzu ใส่มาเป็นกระจังใหญ่นะครับเป็นตัว รุ่นพิเศษนะครับที่มากับ Cab 4ตัวนี้นะครับนะฮะรายละเอียดเห็นไหมฮะกันชนนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับไฟนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับนะและรวมถึงนะครับในส่วนของล้อแม็ก นะครับล้อแม็กจับคู่กับยาง Bridgestone นะครับนะฮะรายละเอียดต้องบอกเลยว่าล้อแม็กตัวนี้นะครับขอบ 18 สวยๆมาเลยนะครับยางเต็มๆแบบนี้นะครับเป็นรถใหม่เอี่ยมๆสีส้มคันนี้สวยมากๆนะครับและในส่วนของกระจกมองข้างนะครับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถและมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมาให้นะครับเพื่อเพิ่มวิสัยทัศน์ทางการมองนะครับหรือว่าในส่วนของการมองเห็นของ ผู้ร่วมทางนะครับนะฮะรายละเอียดเป็นไงครับนะครับมาชมกันด้านหลังนะครับในส่วนของ Cab 4คันนี้นะครับนะฮะด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับนะตัวไฟท้ายที่เป็น LED ด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟหรี่นะครับไฟ ถอยหลังนะครับหรือว่าไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินต่างๆนะครับก็จัดมาให้เรียบร้อยนะครับนะฮะรวมถึงกันชนนะครับด้านท้ายนะครับที่ ออกแบบมาพิเศษเฉพาะตรงรุ่นนะครับและที่สำคัญครับในส่วนของตัวนับกล้องมองหลังนะครับนะเพื่อความปลอดภัยในการถอยหลังนั่นเองนะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่าสวยงามและลงตัวที่สุดในส่วนของ Isuzu D-Max Cab 4 คันนี้นะครับตัวกระบะนะครับ Max Liner นะครับไม่มีริ้วรอยการขน สินค้าหรือว่าขนวัตถุสิ่งของใดๆทั้งสิ้นนะครับนะฮะเดี๋ยวผมให้นะครับคุณผู้ชมดูภายในนะครับนะฮะภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับนะเบาะหนังทุกตัวเลยนะครับทั้งคันเลยสีดำนะครับและนะครับเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดู นี่นะครับนะนี่ในส่วนของเบาะหนังนะครับกระชับนะครับปีกในกระชับนะครับในส่วนของ support หลังให้ด้วยนะครับเกียร์นะครับ6 speed นะครับเกียร์6 speed นะครับนะฮะเกียร์6 speed นะครับตัวเครื่องเสียงนะครับตัวเครื่องเสียงเนี่ยจะเป็นในส่วนของ touch screen เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมลองนะครับ เปิดให้คุณลูกค้าดูนะครับนะเห็นไหมฮะตัวเครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวดูนะครับระบบของเครื่องเสียงนะครับนี่ Isuzu นะครับ นะฮะคันนี้เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับอุปกรณ์ความอำนวยความสะดวกภายในตัวรถนะครับเครื่องเสียงเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้บลูทูธได้เป็นทัชสกรีนนะครับติดกับตัวรถมานะครับคันนี้พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับไปใส่ฟิล์มกันรอยได้เลยนะครับระบบแอร์นะครับระบบแอร์นะครับมี จุดเชื่อมต่อนะครับไม่ว่าจะเป็น USB หรือว่า AUX นะครับแล้วก็ตัวที่ชาร์จไฟนะครับสำหรับ charger นะครับและที่สำคัญครับในส่วนของตัวพวงมาลัยที่เป็น multifunction นะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับการ control นะครับระบบเครื่องเสียงนะครับการรับโทรศัพท์นะครับ sync กับในส่วนของ mobile ของเรานะครับแล้วก็นะครับในการควบคุมนะครับในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับและในส่วนของตัวที่เป็นนะครับ Cruise Control นะครับติดมาให้ด้วยนะครับในส่วนของตัว จอนะครับที่บอก รายละเอียดทั้งหมดเป็นแอนิเมชันนะครับนะฮะเป็นแอนิเมชันนะครับนะฮะก็มีมาให้ด้วยนะครับรวมถึงนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของนะครับการนะครับที่ เป็นการใช้ทางลาดชันนะครับใช้ทางลาดชันนะครับก็สามารถนะครับกด push ลงไปได้นะครับเช่นกัน นะครับตัวนี้เครื่องยนต์เงียบมากๆตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงในส่วนของการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าเครื่องนิ่งเงียบมากๆ 1.9 Blue Power Diesel ตัวนี้นะครับ Isuzu ทำมาได้ดีนะครับด้านหลังภายในเป็นสีดำทั้งหมดคุมโทนทั้งหมดนะครับตกแต่งออกมาได้สวยงามนะครับและในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะครับที่หลังคานะครับยังจะมีในส่วนของตัวลำโพงนะครับที่เป็น surround นะครับคล้ายๆกับตัวที่ฝังอยู่ใน MU-X เป็นตัวเดียวกันเลยที่ฝังกันใน MU-X นะครับก็เครื่องเสียง surround รอบคันนะครับรอบทิศทางนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของหัวใจของตัวรถนะครับนั่นคือตัวเครื่องยนต์นะครับไป นะครับสำหรับนะครับตรงนี้นะครับเป็นในเรื่องของหัวใจของตัวรถคันนี้นั่นคือตัวเครื่องยนต์นะครับที่ให้มานะครับ 1.9 Blue Power 150 แรงม้านะครับใครที่กำลังมองหานะครับรถนะครับที่ประหยัดน้ำมันในช่วงปีนี้นะครับเจนนี้นะครับต้องบอกเลยว่า Isuzu นะครับสำหรับคันนี้นะครับ 1.9 Blue Power ทาง Isuzu เคลมว่านะครับวิ่งนะครับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับในความเร็วปกตินะครับนะไม่เกิน 100 หรือว่า 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 16 กิโลต่อลิตรนะครับนะ16 กิโลต่อลิตรกันเลยทีเดียวใครที่มองหาเทคโนโลยีที่ประหยัดน้ำมันและก็ความแรงเนี่ย150 แรงม้าผมว่านะครับคันนี้ก็น่าใช้งานและก็ลงตัวด้วยเช่นกันนะครับสำหรับนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับรายละเอียดของตัวรถนะครับก็ สมบูรณ์นะครับแทบจะป้ายแดงเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นสภาพห้องเครื่องนะครับคานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาตัวฝากระโปรงนะครับไร้ริ้วรอยการเกิดอุบัติเหตุนะครับแต่อย่างใดนะครับในส่วนของ mark จุดของเครื่องต่างๆนานานะครับยังอยู่ครบและคันนี้นะครับผ่านการใช้งานมาเพียงแค่นะครับ 10,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับนะฮะสมบูรณ์ไหมครับป้ายแดงไหมครับนะคันนี้นะครับสมบูรณ์มากๆนะครับผ่านการใช้งานมาเพียงแค่ 10,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวคุณลูกค้านะครับดูในส่วนของตัวรถกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับนะครับคันนี้นะครับออกใหม่ป้ายแดงนะครับราคาอยู่ที่ 917,000 บาทนะครับวันนี้นะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับนำนะครับคันนี้มาให้คุณผู้ชมได้เลือกนะครับดูราคาอยู่ที่ 780,000 บาทนะครับ 780,000 บาทนะครับนั่นหมายถึงว่าประหยัดไปเกือบ 200,000 นะครับประหยัดไปเกือบ 200,000 นะครับใครที่กำลังอยากจะหารถใช้สักคันหนึ่งนะครับที่ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับแต่ได้สภาพป้ายแดงนะครับก็ลองดูนะครับราคา 780,000 บาทนะครับราคาผ่อนอยู่เพียงแค่นะครับเดือนละประมาณ 15,000 เท่านั้นเองนะครับใครที่อยากได้รถรีบติดต่อเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหรือว่าคอมเมนต์นะครับในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับในช่อง YouTube Channel ของเพชรยนต์ด้วยนะครับสำหรับนะครับการรีวิวใน คันถัดไปหรือว่ารีวิวถัดไปผม AGM จะเอาอะไรมานำเสนอนะครับ ก็นะครับติดตามชมกันครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ